นะครับบอกลากรรไกรแบบนี้ไปเลยนะครับ ตัดแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาที นู่น ถึงนี่นะครับ มีใบมีดสองแบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบตัดกิ่งไม้ แล้วจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบตัดหญ้านะครับ จะเป็นสาม อันนี้เป็นใบสำหรับตัดหญ้ากับพื้นครับ จะโยกโยก อุปกรณ์อันนี้เป็นใบตัดหญ้านะครับ อันนี้เป็นใบตัดกิ่ง มีระบบ safety นะครับ ถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่ทำงาน นี่ถ้าเรานี่ถ้าเราไม่กด แล้วก็ safety อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราดึงออกเนี่ย กดไม่ได้นะครับ จะไม่ทำงานนะครับ ถึงเราจะกดปุ่ม กันล็อกปุ๊บมันก็จะไม่ทำงาน เราต้องเสียบตัวนี้ไปด้วย ตอนใช้มาผมมาครั้งแรกก็งง นี่ โอเค บ๊ายบาย